เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมทั้งชาว Grow Garden ชาว Roblox ชาว Free Fire และท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะผมผมจะมาลุย Free Fire นะครับผมเอาเป็นว่าใครนะครับผมที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมกดกันหรือยังนะถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคเนี่ยผมก็โค้ดประจำวันนะครับผมจะอยู่ตัวประกาศตรงนี้เลยนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมวันนี้ผมก็กรอกโค้ดประจำวันไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะผมก็ Free Fire นะครับผมจะมีเป็นอ่าชุดนารูโตะนะครับผม skin หมัดนะอ่า skin อัพเวลเจ็ดนะครับผมหัวบาวันนะครับผมกามทองหมวก F นะครับผมแลกนันล็อกนะครับผมหรือว่าหัวค้างคาวนะครับแล้วก็กางเกงนอนนะครับผมท่าปักธงโจรสลัดนะครับผมสักลาวานะครับผมของแลนะอ่าแล้วก็ F แล็กนะครับผมนี่แล้วก็ท่าปักธงใหม่นะครับผมแล้วก็ชุดแบบเน้นหญิงนะครับผมอ่าแล้วก็ Grow Garden เนาะจะอยู่ข้างล่างประมาณนี้นะครับผม Grow Garden เนี่ยจะเป็น part หน้านะครับผมโอเคเนี่ยผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะเป็นอ่าหัวบาวันแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเค นี่เลยท่านผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวไปว่าผมไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันแล้วผมเดี๋ยวไว้ผมเข้าเกมเลยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็เข้าได้จริงนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Free Fire เรียบร้อยท่านผู้ชมครับนี่เลยนะครับผมหัวบาวันนะครับผมนี่แล้วก็ตาฟ้านะครับผมผ้าปิดปากลาวานะครับผมแล้วก็เสื้อกระต่าย Evolution นะครับผมแล้วก็ skin หมัดเนี่ยนะครับผม skin หมัดไซตามะท่านผู้ชมครับนี่เลยอ่าแบบนี้ใช่เลย skin หมัดไซตามะท่านผู้ชมครับแล้วก็กางเกงปีกนกสีแดงนะครับผมนี่อดีอย่างตึงท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูท่าทางกันดีกว่านะครับผมท่าทางเนี่ยไม่ได้ปลด Booyah Pass นะครับผมนี่ล็อกไว้อยู่นะแล้วก็มีท่าแปลงร่างนารูโตะด้วยท่านผู้ชมนะครับผมเออแล้วก็ท่าทางต่างๆเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยมีอัพเวลเจ็ดนะครับผมนี้ท่า พี สี่สิบ ในงานนี้ก็มีท่าคู่สองท่าแล้วก็ท่าสกานะครับผมตัวนี้เหมือนจะเป็นท่ากอซ่านะครับผมท่าหัวใจนะโอเคนะผมเดี๋ยวกดท่าหัวใจก่อนเลยนะครับผมนี่ท่าหัวใจจะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าท่าหัวใจนะครับท่าฮิตเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะผมเป็นท่าขับรถ นะครับผมเป็นรถสีเหลืองๆนะประมาณนี้นะครับผมท่าขับรถนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่า พี สี่สิบ นะครับผมนี่พื้นหลังเนี่ยสีดำอันนี้ไม่ได้เป็นที่ผมบั๊กนะครับผมอันนี้ไม่ได้บั๊กนะครับอันนี้คือ Free Fire เขาแก้ไขปรับปรุงพื้นหลังมาเป็นสีดำแล้วผมจะดูมืดๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าคู่นะครับผมนี่ผมจะโซฟานะครับผมแล้วก็ให้ลูกโป่งรูปหัวใจนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะผมเป็นท่าแบบเหมือนคู่หูนะครับผมใครมีคู่หูเนี่ยท่านี้นะครับผมก็ โอเคเลยนะครับผมเป็นท่าเต้นคู่กับเพื่อนได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าสกานะครับผมตึงๆเลยท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะอ่าคือเรา ถ้าอัดคลิปทีไรเนี่ยนะครับผมแต่ละคลิปเนี่ยเจอท่าสกาบ่อยจัดท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับผมเป็นท่าแบบนอน นะครับผมตัวนี้คือท่าแอคได้เลยนะครับผมนี่คือวางหมอลงแล้วก็ตีลังกาหลับเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะท่านี้คือแอคแอคเลยนะครับท่านี้นะครับผมโอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ท่ากอซ่านะครับผมนี่เลยท่ายังสวยเลยท่านผู้ชมครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าท่าเนี่ยจะไวๆหน่อย นะครับผมประมาณนี้นะผมแล้วก็แปลงร่างนารูโตะนะครับผมนี่เลยนะแปลงร่างนารูโตะเนี่ยจะแปลงได้สองร่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ร่างหมวดเซียนแล้วก็ร่างเก้าหางนี่เลย ผมเป็นร่างจักระเก้าหางนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใครชอบท่าไหนเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผมและใครที่อยากจะเล่นต่อก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้แล้วผมเอาไปว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วผมยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มารับชมก่อนใครแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองแล้วผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ part หน้า part นี้บ๊ายบายครับผม